สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคอนเสิร์ต2 ชั่วโมงมื้อนี้เขาเดินทางไปไทยมื้อนี้สกาย
ชัยภูมิครับชัยภู
ชัยภูมิด้วยพี่น้อง
มิ ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับผมวันนี้คอนเสิร์ตครับของโตเกียวมิวสิค2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับผมรับรองมัน
มวน
แน่นอนนะครับ
นะครับผม
จัดแบบรูปแบบคอนเสิร์ตแบบสไตล์วัยรุ่นแบบอัดเต็มที่มีทุกแนวมีทุกอหย่างทุกครบรสเบิดเลยกันมาโตเกียวมิวสิคนี่ครับ
แมน สุดยอดแล้วช่วงนี้เข้าใกล้ช่วงเทศกาลเนี่ยก็
บุญบั้งไฟครับ
บั้งไฟพี่น้องต้องมารอชมนะครับว่าโตเกียวมิวสิคเฮ้านี่สิมีเซอร์ไพรส์อย่างเดียวกับบุญบั้งไฟในคอนเสิร์ตแน่นะครับพี่น้อง
แมนครับ อยากบอกว่าคลิปนี้คู่แน็กได้ไปนะครับผมได้ไป
ว่า หลังจากที่
หลังจากที่
ไม่ได้ไปโดน
ไม่ได้ไปโดนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปน้องเขานะครับวันนี้มีคู่แน็กมีสกายลีโอซีแกมแล้วก็สแตมแอนนี่
เนี่ย สแตม นะครับผม
นะครับผม
จะไหนไว้พ่อกันนะพี่น้องอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับตั้งแต่เวลา
ศาลเจ้าพ่อพญาแลตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไป
4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
แมนครับแมนครับ
พี่น้องไปพบกันนะครับบาย
ว้าวคนหล่อนะนี
สวัสดีครับ่โอ้ยก็มากับอาการ
ไอหรอ
ใช่น่าจะเจ็บคอไม่สบาย
อ่า
แล้วน่าจะเป็นหวัดเพราะว่าเป็นมาตั้งแต่เมื่อคืนมาคือแบบว่าเริ่มเจ็บคอแต่ก็ เดี๋ยวสู้เจ็บคอก็สู้ครับผมวันนี้ที่ชัยภูมิครับเจอกันนะครับผม
ไปดูข้างหลัง
สวัสดีครับบ้ายระวัง
นี่ใครอยู่บนรถันี่
คนคร บ
ครับ
พี่กียังไงวันนี้
วันนี้เราก็จะไปที่จังหวัดอะไรน้องเวฟ
เสรภูมิชัยภูมิ
ไม่ใช่ไปบุรีรัมย์หรอ
อ้าวไปบุรีรัมย์เหรอไม่ใช่มั้งนี่ก็อ่านอยู่ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับผม เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
กับทีมจากทีมแดนเลยใช่ไหม
ฮะ
กับทีมแดนใช่ไหมใช่วันนี้ไหม
ไม่บอกไม่บอกว่าวันไหนด้วยแต่มีเซอร์ไพรส์แท็กนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ไม่ใช่วันนี้ เอาไม่บอกว่าแต่แท็กนี้
อ่า
ต้องติดตามหลายๆวันนะไม่ใช่แค่ติดตามแค่วันนี้วันเดียว
พี่ใจไม่ดีเลยมันจะเห็นไหมอ่ะพอพี่ใส่เข้าไปแล้วอ่ะ
รับประกันว่า
กันว่า
เสียวเหรอ
เอ้ย
เอ้ยพี่อาร์มชอบเลย
ตายละ
พี่อาร์มชอบเลยบอกเลยพี่อาร์มชอบเลย
หนูชอบแล้วหนูจะไปดู
ต้องรอติดตามนะ
ใช่ ต้องติดตามข่าว
โอเคนะคะเราก็จะเดินทางแล้วนะคะ
เจอกันครับ เรียบรู้แล้วเหรอ เรียบรู้แล้วเหรอ
ฮ้อนกับฮ้อนมื้อวานฝนกะตก แต่ว่าความสุขใจมันมีมากพี่น้องบัดนี้แม่น้องเบิ่งแน่พุ่นบรรยากาศดีบ่หันเบิ่งแน่แพนให้ FC บ่ป้าสาบัวข่อยบัวมางามคักงามแน่ไทย FC เบิ่งแน่นั่นป้าเดี๋ยวแม่น้องกลับมาสิไปไทยบรรยากาศดอกบัวเต็มสาเลย มื้อนี้แม่น้องสิพาไปเก็บบักม่วงน้อย FC ผู้ใดเป็น FC แม่น้องยุค90มาเบิ่งเด้อ แม่หนองกำลังสิไปเก็บบักม่วงน้อยพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะฝนตกลมมาแล่นว่าสั่นได้พี่น้องแล่นหาเก็บบักม่วงขนมข้าวต้มบ่ได้กินน้ำเพลินดอก ขอบว่าเฮาถูกเฮายากเนาะพี่น้องแต่กี่มีความสุขหลาย มีความสุขบักหลายเลยเอาเดี๋ยวแม่น้องสิเฮ็ดคลิปเก็บบักม่วงให้เบิ่งด้าเอาเดี๋ยวจอดรถก่อนเดี๋ยว เฮ็ดคลิปเก็บบักม่วงหน่อยให้เบิ่งนะจ้าบ๊ายบาย ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะ มาเด้อ FC อยู่90สมัยเป็นเด็กน้อย ล่มมาแน่ฝนตกล่มมาเฮาแลนมาเลือดล่มมาเลือดถือเท่าเฮาแลนพากันแย่งกันนะพี่น้อง FC เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ป้าโตเบิ่งแน่ ปื๊ดพี่น้องพี่น้องเต็มเต็มเต็มมา ผู้ใดอยากล้ำลึกอันบรรยากาศ เด็กน้อยยุค90สมัยบ่มีขนมข้าวต้มกินเนาะพี่น้องเนาะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆพี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากความลำบากในวัยเด็กเราก็คิดว่า FC หลายๆคนสิอยู่ในยุค90คือแม่น้องมาเฮามาเก็บพี่น้องป๊าดเบิ่งแน่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเต็ม ดินอยู่นี่ FC ผู้ใดบ้านอยู่ไกลแม่น้องมาเก็บเด้อมาเอาไปกินเด้อ โอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องเบิ่งแน่ เต็มดินอยู่พี่น้อง
ขึ้นฝนตกแล้วแม่เนาะ
หลาย โอ้หลายหลายหลาย ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแม่หนองอยู่ขอนแก่นอยากล้ำลึกบรรยากาศตอนสมัยเป็นเด็กน้อยมาแย่งกันเก็บขึ้นเป็นตะมวนมา FC มาแย่งแม่หนองเก็บนะนี่ ป๊าดผู้ใดอยากได้บักม่วงไปกินนี่ หอมพี่น้องถ้าเห็นเพื่อนบ้างนะลูก เต็มดินอยู่ ถ้าเพื่อนบ้างนะ
ขึ้นฝนมันตกแล้วแม่เนาะโลนคักโลนเนี่ย
ป๊า ด มันล้มพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยได้อบัดที่นี่ สมัยเป็นเด็กน้อยได้กี่นี่ว่าแตาล้มมาเลือดพืชเข้ามาพี่น้อง ล้มมาเลือดพืชเข้ามานี่ แลนเจ็บบักม่วงมวนคืออย่างนี้พี่น้อง โอ้ย บอกมาแล้วคิดถึงความเขาความหลังแสดงว่าแม่น้องเฒ่าเราได้ FC บอกมาคิดถึงความเก่าความหลังนี่แสดงว่าเฒ่าแล้ว เขาเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ขนมข้าวต้มพ่อแม่กะ บ่ได้มีสู่เฮากินเด้ ขายมันเทื่อหนึ่งปีละเทื่อ เฮาจังสิมี ได้กินขนมพ่อแม่ไปขายมันหรือไปขายปอหรือไปขายอ้อย เพิ่นได้เงินเพิ่นยังสิซื้อขนมมาฝากเฮา บัดนี้ บักม่วงมัก บักม่วงป้านี่ยังเสียละพี่น้อง บักม่วงแน่ บักพิงขวดบักก้นโคก บักต้นแล่นบักขวดขา <laughs> แนวกินของเด็กหน่อยบ้านนอกบ้านหน้าเนาะ FC
บาดแม่ก็ได้หลายแท้
โอ้ย
นะ
เบิ่งแม่ FC มาเด้อ FC อยู่90ผู้ใดอยากกินบักม่วงบายโบกมาเก็บอยู่สวนบ้านแม่หนองเด้อจ้าพี่ล้นเต็มดินอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ หลายคักหลายแน่ มาเด้อมาเด้อ
มดแดงกระไรมาพ้องกัน
มดแดงกับหลายพ่อๆกันพี่น้อง เบิ่งแน่บักม่วงบายโบกไหมค่ะ ป๊าด FC
เอาแม่บักยังนี่แม่
อันนั้นเขาเอิ้นว่าหมากกระเดา
เอาเหรอ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าลิงกินหมากกระเบานี่ล่ะ
มากระเบา
นี่ล่ะเขาเอิ้นหมากกระเบา
จมบาแม่นเอ้ยมีห้อยกินพร้อม
แมน
จมบาแม่นอันนั้นไหมบาแม่นอันบักดัน
โอ้ยหมดกัดเอาเก็บเงินมาให้แม่นั่นน่ะ เฮ้ย
ไตมันแล้ว
FC เอ้ยหมด
จะมันผ้าหมุน
FC หมดกัดแม่น้อง โอ๊ยไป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 เข้าพอแล้วหมดขึ้นเต็มเลย โอ้ย FC เอ้ย อยาก พ่ออยากกัน มาตายผิดเจ็บประมงให้ FC เบิ่งหมดกัดเต็มเลย FC
เมื่อหนามาแย่เอา
โอ้ FC
คนน้ำเต็มตัวอยู่
โอ้ยเบิ่ง FC โอ้ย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  โอ้ย FC FC โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่น้องเงินครอบอยากมาเจ็บ โอ้ย FC เอ้ย FC เอ้ย
ดูนะ
โอ้ย โอ้ย FC ครอบอยากมาเจ็บบักม่วงใบโบก โอ้ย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  FC โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแล้ว FC เอ้ย อัน FC จ้า ไอ FC อยู่เก่าศูนย์นั่งหลาย มาเบิ้งแม่น้องเจ็บบักม่วงใบโบกเบิ้ง ตีเอามาใส่ตู้ โอ้ย คิดถึงอดีตเนาะ FC ไปพอแล้วหมดกระกัดแม่น้องพร้อม สิกลับบ้านแล้วบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวไปพ่อ
อัน กินข้าวแล้วไปหาเจ๊บกม่วงกันนะหมู่บ้านมันล่มๆคิดถอดบรรยากาศเก่าๆความเก่าความหลังมาหาเก็บบักม่วง อยู่ในสวนแม่หนองเด้นี่
เป็นสิบเลย
อยู่ในสวนแม่หนองเด้ FC หลายครั้งหลาย